สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Crypto News นะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังน่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของ SUI สกุลเงินดิจิทัลตัวนี้เนี่ยดูเหมือนจะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ
ครับผม มีข้อมูลใหม่ๆ เกี่ยวกับการจับมือกันระหว่างเอ่อสถาบันการเงินระดับโลกกับ SUI ด้วย เราจะมาดูกันค่ะว่า ความร่วมมือพวกนี้มันมีความหมายยังไง แล้วก็ส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับอนาคตของ SUI บ้าง รวมถึงโครงสร้างพื้นฐาน เว็บ ทรี โดยรวมด้วยครับ
ครับ คือประเด็นสำคัญวันนี้เนี่ยผมว่ามันคือการเชื่อมโยงที่เอ่อชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะคะ ระหว่างโลกการเงินแบบดั้งเดิมหรือ TradFi ที่เราเรียกกัน กับโลก เว็บ ทรี ที่กำลังมาแรงมากๆ ซึ่ง SUI เนี่ยดูเหมือนจะเข้ามาเป็นอืมเหมือนสะพานเชื่อมสำคัญเลยนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้
น่าสนใจมากค่ะงั้นมาเริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ Sygnum Bank ค่ะ ธนาคารสินทรัพย์ดิจิทัลในสวิตเซอร์แลนด์ ที่เขาว่ากันว่ามีสินทรัพย์ภายใต้การดูแลนี่ เออเป็นพันล้านดอลลาร์เลยนะ
ครับ ใหญ่มากครับ เขาประกาศรองรับ SUI เต็มรูปแบบเลยค่ะ เป็นรายแรกในสวิสเลย บริการที่ว่านี่ก็มีทั้งเอ่อการรับฝากเหรียญหรือ Custody แบบ off balance sheet แล้วก็มีการซื้อขายด้วยทั้งแบบ spot แล้วก็ derivative เลยค่ะ
ครับ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างคือแผนในอนาคตของเขาด้วยนะครับ ได้ยินว่าเขาเตรียมจะเปิด staking ด้วย แล้วก็มี Lombard loan
Lombard loan นี่คือยังไงนะคะ
ก็คือการเอา SUI เนี่ยไปค้ำประกันเพื่อกู้ยืมเงินได้เลยครับ
อ๋อ ใช้ SUI ค้ำเงินกู้ได้เลย
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นการเอา SUI เข้าไปอยู่ในระบบการเงินจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ
โห จริงด้วยค่ะ การผนวกเข้ากับระบบธนาคารเดิมๆ แบบนี้เอ่อทาง ซี อี โอ ของ Sygnum คุณแมทเทียส อิมบาเขาก็พูดประมาณว่า เขากำลังจะผสานนวัตกรรมสินทรัพย์ดิจิตอลเข้ากับความน่าเชื่อถือของธนาคารสวิสเลยนะ
ครับผม
เพื่อให้ SUI เป็นเหมือนสินทรัพย์หลักในการลงทุนระดับโลกได้เลย การที่สถาบันระดับนี้เขาเลือก SUI แบบครบวงจรเจ้าแรกเลย มันมันมีความหมายกับ SUI เป็นพิเศษไหมคะ เทียบกับ แอล วัน อื่นๆนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ คือการที่สถาบันการเงินที่อยู่ใต้กฎระเบียบเข้มงวดมาก ๆ อย่าง Sygnum เนี่ยเขาเลือก SUI เป็นรายแรกสำหรับบริการเต็มรูปแบบขนาดเนี้ยมันอืมมันแสดงถึงความเชื่อมั่นเลยครับ ทั้งในตัวเทคโนโลยีพื้นฐาน แล้วก็ศักยภาพในการขยายตัวของ SUI ในมุมมองของ TradFi ที่เขามองหา solution ที่มันมั่นคงจริง ๆ รองรับการใช้งานระดับองค์กรได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
อันนี้มันไม่ใช่แค่เพิ่มเหรียญเข้ามาใน list เฉยๆนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินมารองรับ SUI อย่างจริงจังเลย เหมือนสร้างสะพานที่แข็งแรงมากๆครับ จาก TradFi ไปสู่ เว็บ ทรี โดยมี SUI อยู่ตรงกลางเลย
เข้าใจเลยค่ะ เป็นสัญญาณความเชื่อมั่นที่ชัดเจนมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ งั้นมาต่อกันอีกข่าวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ใหญ่ไม่แพ้กันเลย Mill City Ventures